วันนี้จะเป็นเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลโดยที่ไม่ใช้ยานะครับตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยหมอบอกไปแล้วว่า 25% มาจากการกินอีก 75% มาจากร่างกายเราสร้างขึ้นเองทำไมร่างกายเราสร้างขึ้นล่ะมีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ1ก็คือเราทาน trans fat ถ้าเราบริโภคไขมันทรานเข้าไปก็จะกระตุ้นทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลเยอะขึ้นนะครับอย่างที่ 2 คือปัญหาเรื่องของฮอร์โมนนะครับปัญหาเรื่องของฮอร์โมนคืออะไรคอเลสเตอรอลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสารตั้งต้นในการไปใช้สร้างฮอร์โมนต่างๆมากมายฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมีเยอะแต่มีฮอร์โมนอยู่จำนวนหนึ่งที่สร้างจากคอเลสเตอรอลนะครับถ้าเรามีปัญหาฮอร์โมนในกลุ่มนี้ที่สร้างจากคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้มีคอเลสเตอรอลสูงขึ้นได้นะครับทีนี้ถ้าอยากที่จะลดคอเลสเตอรอลโดยไม่ใช้ยานะครับหนึ่งเลยต้องเลี่ยง trans fat ให้หมดซึ่งเลี่ยงสิ่งที่มันเป็นมาการีนเนยเทียมไขมันพืช shortening Coffee-mate ต่างๆเหล่านี้นะครับผมโดยเฉพาะในอาหารกลุ่มพวกที่มันเป็นเบเกอรี่เป็นขนมปังเป็นอะไรต่างๆพยายามเลี่ยงกลุ่มพวกนี้ให้หมดนะครับเพราะว่ามันมีแนวโน้มสูงที่จะมี trans fat ผสมอยู่ถ้าเราเลี่ยงกลุ่มพวกนี้ได้แล้วเราไม่ได้บริโภค trans fat เข้าไปเพิ่มนะครับการที่ trans fat เหล่านี้จะไปกระตุ้นให้เราเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลเยอะขึ้นมันก็ไม่มีในฉลากขนมปังบางยี่ห้อเนี่ยนะครับเขียนเลยว่า 0% trans fat นะครับหมอไม่เชื่อนะครับผมหมอมองว่าเขาบิดเบือนเพราะว่าเขาจำกัดความ trans fat เนี่ยไว้เป็นตัวหนึ่งแต่จริงๆไอ้ตัวที่เขาเอามาใช้อะมันก็คือ trans fat เหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามเลี่ยงกลุ่มพวกนี้ให้หมดเพื่อป้องกันเรื่องของ trans fat จะไปกระตุ้นให้เราสร้างคอเลสเตอรอลสูงขึ้นส่วนเรื่องของฮอร์โมนนะครับจริงๆแล้วเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยจากประสบการณ์หมอนะเวลาที่คนไข้มาแล้วพอหมอแก้ปัญหาฮอร์โมนให้เขาปรากฏว่าคอเลสเตอรอลลดลงโดยไม่ต้องใช้ยาเลยนะครับแต่ทีเนี้ยหมออยากจะให้ในแง่ที่เอาไปปฏิบัติเองได้มากกว่าโดยที่ไม่ต้องมาพึ่งอะไรหมอขอบอกก่อนว่ามันเคยมีคลิปคอนเทนต์หนึ่งที่หมอเคยบอกแล้วว่าฮอร์โมนความเครียดเป็นฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดของร่างกายฮอร์โมนความเครียดเนี่ยคือฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมีไว้เพื่อ support ความเครียดถ้าเรามีความเครียดขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องมีฮอร์โมนคอร์ติซอลสร้างขึ้นมาตอบสนองเสมอนะครับความเครียดเนี่ยมี2แบบแบบที่1คือความเครียดทางใจคือเรารู้เลยว่าเราทุกข์เราเครียดอย่างที่2คือความเครียดทางกายความเครียดทางกายคือการที่เรานอนดึกพักผ่อนน้อยทำงานหนักออกกำลังกายหนักๆเช่นเราวิ่งมาราธอนสิ่งเหล่านี้เป็นความเครียดทางกายถ้าเกิดเรามีความเครียดสูงๆไม่ว่าทางใจหรือทางกายที่หมอบอกว่านอนดึกเนี่ยเป็นความเครียดทางกายแล้วสมมติว่าเรานอนดึกโดยเรานั่งดูซีรีส์ไปหรือดู Facebook ก็ได้เราเนี่ยเพลินมีความสุข happy แต่ร่างกายเราอ่ะไม่ happy ด้วยนะพอเวลาร่างกายเราเนี่ยต้องการจะพักผ่อนแล้วร่างกายเราอยากได้นอนเร็วร่างกายเราอยากให้มีการสร้างฮอร์โมนแล้วร่างกายเราอยากให้มีการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายแล้วแต่เรายังไม่นอนอย่างเงี้ยร่างกายเราเครียดหรือมีไลฟ์สไตล์ไม่ดีเช่นเราสูบบุหรี่อย่างเงี้ยสูบบุหรี่เนี่ยสูบเข้าไปเนี่ยเอาสารพิษเข้าไปเนี่ยก็เป็นความเครียดทางกายดื่มแอลกอฮอล์หนักๆเยอะๆก็เป็นความเครียดทางกายหรือบางทีการที่เราทาน junk food อะไรต่างๆเยอะๆก็เป็นความเครียดทางกายอีกเช่นกันแต่ว่า ณวันนี้หมอจะมาโฟกัสเรื่องความเครียดทางใจให้ละกันนะครับผมถ้ามีปัญหาเรื่องของความเครียดร่างกายเราจะโฟกัสในการที่จะสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นหลักเลยพอเวลาสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นหลักปั๊บเขาจะไปเบรกฮอร์โมนตัวอื่นหมดเลยคนไหนที่มีความเครียดนะจะทำให้เขาจะมาสร้างคอร์ติซอลอย่างเดียวแล้วก็จะทำให้ฮอร์โมนตัวอื่นๆเนี่ยมันลดลงเห็นไหมว่าบางคนผู้หญิงบางคนเครียดเนี่ยทำให้ประจำเดือนเลื่อนได้เลยมันจะไปกระทบเรื่องของฮอร์โมนเพศอีกถ้าเรา manage เรื่องของคอร์ติซอลได้ดี manage ความเครียดได้ดีร่างกายเราจะไม่ต้องสร้างคอร์ติซอลเยอะพอไม่ต้องสร้างคอร์ติซอลเยอะเนี่ยมันก็จะมีสารตั้งต้นเนี่ยเหลือมากพอในการไปสร้างฮอร์โมนตัวอื่นๆทำให้เราเนี่ยไม่ขาดฮอร์โมนตัวอื่นๆพอฮอร์โมนตัวอื่นๆดีร่างกายเราก็ไม่ต้องสร้างคอเลสเตอรอลเยอะเพื่อจะไปสร้างเป็นฮอร์โมน นะครับก็คือว่า ร่างกายเราเนาะสร้างคอเลสเตอรอลนะครับแล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยก็คือจะไปสร้างต่อเป็นฮอร์โมนตัวต่างๆนะครับ เดี๋ยวตอนหลังหมอจะบอกอีกทีนึงนะว่ามันไปสร้างเป็นตัวอะไรบ้างนะครับทีนี้ทำยังไงบ้างในการ manage เรื่องของความเครียดเนาะทุกวันนี้หมอมองว่าชีวิตมันเดินเร็วมากวันๆบางทีเราทำงาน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 ไปเนี่ยบางทีไม่ได้หยุดพักมาดูตัวเองเลยว่าเราเหนื่อยไหมเราเครียดไหมเราทุกข์ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่หมอจะให้นะจะมีอยู่2 step step ที่1หมอจะให้ทำการหายใจที่เรียกว่า box breathing นะครับหมอเรียกเป็นภาษาไทยว่าการหายใจ4จังหวะทำยังไงบ้างนะครับหมอจะให้เราเนี่ยหายใจเข้าและนับ1 2 3 4นับ4เสร็จปุ๊บให้กลั้นหายใจไว้กลั้นหายใจไว้นับ1 2 3 4นะครับแล้วก็หายใจออกหายใจออกนับ1 2 3 4แล้วก็กลั้นหายใจอีกทีนึงนับ1 2 3 4ให้ทำแบบนี้4รอบอันนี้เรียกว่า box breathing ให้ทำทำไมล่ะปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาที่มันมีความเครียดเนี่ยมันมักจะมีความเครียดเนี่ยเกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเช่นเมื่อกี้นี้เจ้านายด่าเกิดขึ้นในอดีตแล้วมันลากเรามาถึงปัจจุบันปัจจุบันเรายังมีความรู้สึกโกรธมีความรู้สึกทุกข์มีความรู้สึกเครียดอยู่หรืออีกประเด็นนึงคือเวลาเราทุกข์เราเครียดเนี่ยบางทีเรากังวลกับสิ่งที่จะเกิดในอนาคตวิธีที่หมออยากให้ทำคืออยากให้ดึงตัวเองเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันนี้ให้ดึงตัวเองมาอยู่ในวินาทีนี้จริงๆโดยสิ่งที่หมอจะให้ทำก็คือให้ทำ box breathing สังเกตไหมว่ามันจะซับซ้อนนิดนึงเพื่อให้เราจดจ่อแล้วก็โฟกัสกับลมหายใจจริงๆ Box breathing เสร็จแล้วหมอขอให้ทำการขอบคุณหมอขอพูดเรื่องทฤษฎีของเกลียวอารมณ์ก่อนนะครับผมเกลียวอารมณ์เนี่ยสมมุติว่าอารมณ์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยธรรมดาเฉยๆเนี่ยคือ0นะครับอารมณ์เป็นบวกเนี่ยมันก็จะเป็นเกลียวหมุนขึ้นไปนะครับเป็นบวกก็บวก1บวก2บวก3บวก4บวก5จนไปถึงบวกมากที่สุดคือบวก10เสร็จแล้วเนี่ยอารมณ์เป็นลบเนาะมันก็เริ่มลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไปถึงลบ10สมมติอารมณ์เป็น0คือเราอยู่กลางๆถ้าเราเริ่มเบื่อเบื่อนี่เป็นอารมณ์เริ่มลบแล้วนะก็เริ่มทิ่มลงลบ1แล้วนึกออกไหมครับสมมติมีโกรธโมโหอะไรมันก็จะยิ่งลบลงไปมากลบ10เนี่ยก็คือเหมือนแบบฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเลยอะไรประมาณนี้นะครับเวลาที่มันอารมณ์เป็นบวกเนี่ยถ้าเรารู้สึกขอบคุณได้จริงๆอารมณ์เราจะถูกดึงให้ขึ้นมาเป็นบวก5เลยทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายและเร็วในการที่ดึงอารมณ์เราเนี่ยจากที่มันแบบลบอยู่เนี่ยให้ดึงขึ้นมาให้มันเป็นบวกให้เร็วที่สุดทีนี้ในช่วงที่โอ้โหเพิ่งโดนเจ้านายด่ามาเมื่อกี้นี้อยู่ดีๆจะให้ขอบคุณเนี่ยมันคงยากเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเลยให้ทำ box breathing ก่อนอย่างน้อยเนี่ย reset ตัวเองให้มันเป็นศูนย์ก่อนให้มาอยู่กับลมหายใจปัจจุบันนี้ก่อนถ้าเกิดอารมณ์เรามันขึ้นไปเป็นบวกแล้วเนี่ยหมอมองว่าความเครียดเราลดลงจริงๆแล้วนะในเรื่องของสุขภาพนะถ้าเกิดคนไหนเนี่ยอารมณ์ดีมีความสุขอยู่ตลอดนะอารมณ์ดีตลอดหัวเราะทั้งวันเนี่ยคนเหล่านี้สุขภาพดีไม่ค่อยป่วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นเนี่ยขอบคุณอะไรก็ได้ง่ายๆขอบคุณโต๊ะเก้าอี้หรืออะไรก็ตามขอบคุณเก้าอี้ที่ทำให้หมอนั่งได้สบายพูดได้ยาวๆไม่เมื่อยนะครับแต่สิ่งสำคัญคืออยากให้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆต่อมา step ที่2ให้ขอบคุณคนรอบตัวจริงๆให้เลือกเอานะอะไรก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นข้อที่หมออยากให้ขอบคุณมากที่สุดเพราะอะไรเพราะว่ามีงานวิจัยเนี่ยที่เขาบอกว่าความสุขของคนเราเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของความสัมพันธ์มากที่สุดถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีชีวิตเราจะมีความสุขถ้าเราสามารถขอบคุณคนรอบตัวได้หมอเชื่อว่าพอเราทำแบบนี้บ่อยๆพลังงานที่เรามีกับคนคนนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนไปมันจะดีขึ้นพอมันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยหมอมองว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบตัวมันดีขึ้นเรื่องของ box breathing เนี่ยกับเรื่องของขอบคุณเนี่ยเบื้องต้นหมออยากให้ทำ5ครั้งต่อวันนะครับให้ทำ5ครั้งต่อวันคือยังไงบ้างหนึ่งเลยให้ทำตอนตื่นนอนเช้าของวันเนี่ยอยากให้ทำก่อนแล้วอยากให้เริ่มต้นวันเนี่ยด้วยสิ่งดีๆให้ความรู้สึกบวกทำก่อนเข้านอนนะครับผมหมออยากให้เราหลับไปด้วยความรู้สึกดีๆอารมณ์ดีๆนะครับผมพอเวลาเราหลับไปด้วยความรู้สึกดีๆเนี่ยเคมีในสมองต่างๆที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันก็จะดีพอดีปุ๊บการซ่อมแซมร่างกายมันก็จะดีนะครับแล้วก็ก่อนอาหารอีก3เวลานะครับผมจะกินเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นนะครับผมต่อมาเรื่องของขอบคุณเนี่ยไปละ2ระดับเนาะระดับที่3เนาะเป็นการขอบคุณปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตหมอมองว่าถ้าเราขอบคุณข้อนี้ได้จะทำให้ชีวิตมันเติบโตไปอีกปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันเข้ามาเพื่อทำให้เราเติบโตไปเป็นคนที่ดีกว่าเป็นคนที่มีศักยภาพมากกว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าถ้าเราสามารถขอบคุณปัญหาเหล่านั้นที่เข้ามาได้เนี่ยหมอมองว่ามันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งเติบโตเวลาขอบคุณหมออยากให้ขอบคุณ3ข้ออะไรก็ได้จะขอบคุณคน3คนก็ได้นะครับผมสรุปเนาะอยากให้เลี่ยงเรื่อง trans fat นะครับผมแล้วก็อยากให้แก้เรื่องของอารมณ์เครียดให้ทำ box breathing ร่วมกับการขอบคุณนะครับวันละ5ครั้งหรือมากกว่านะครับทีนี้ในคนที่ซีเรียสอยากจะไม่กินยาแล้วจริงๆนอกจากทำ2อย่างนี้แล้วหมอขอนำเสนอนะครับอาหารเสริม2ตัวนะครับ2ตัวนี้คือ pregnenolone 50 มิลลิกรัมอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นวิตามิน E ฟอร์มที่เป็นโทโคเฟอรอลนะครับกินประมาณ 400-800 IU นะครับทำไมให้กิน2ตัวนี้เหตุผลคือแบบนี้เวลาที่จะสร้างฮอร์โมนร่างกายเราตับเราจะสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมานะครับคอเลสเตอรอลจะต้องเปลี่ยนเป็น pregnenolone นะครับการสร้างคอเลสเตอรอลมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อสร้างให้เป็น pregnenolone แล้ว pregnenolone เนี่ยแหละคือสารตั้งต้นในการที่จะเอาไปสร้างฮอร์โมนต่างๆต่อไปเพราะฉะนั้นหมอเลยให้ทาน pregnenolone ร่วมกับวิตามิน E นะครับผม pregnenolone กับวิตามิน E เนี่ยจะทำให้เป็นสารตั้งต้นในการไปสร้างฮอร์โมนต่างๆได้โดยที่ร่างกายเราไม่ต้องสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มมานะครับและนี่ก็คือ key หลักในการที่จะลดคอเลสเตอรอลโดยไม่ใช้ยาจะลองไม่ทานอาหารเสริมได้ไหมได้ลองดูนะครับผมหมอมองว่าการลด trans fat ได้ลดความเครียดได้ทำให้สุขภาพดีขึ้นแน่นอนนะครับหมอมองว่าถ้า เราทำตรงนี้ได้นะทำวันละ 5 ครั้งนะครับแล้วเราใช้เพกนิโนโลนกับโทโคเฟอรอลวิตามิน E เนี่ยนะครับผมใช้ร่วมกันไปหมอมองว่าสามารถทำให้คอเลสเตอรอลลดลงได้โดยไม่ต้องใช้ยาครับตัวเพกนิโนโลนโทโคเฟอรอลนะครับถ้าเกิดไปหาซื้อเองไม่ได้นะครับผมทักมาที่แอดมินละกันเดี๋ยวให้แอดมินจัดหาให้นะครับผม